ม่วงแล้วแซนด์วิชป่ะ โอ้ยได้คาปูชิโน่ร้อยหนึ่งแซนด์วิชมาทีโอ้ยบวกเบอร์เกอร์อีกสองร้อยนี่ไงแซนด์วิชมาอีกร้อยห้าสิบ ช็อตนี้คูณยี่สิบเป็นชั่วโมงมาเอาละสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ผมในเฮียหลามเมย์ผมนี้อยู่ในเกม Diner Delight ร้านอาหารเลิศเลิศเลิศเลยจากค่าย pg นะครับผมไปเริ่มกันเลย วันนี้มาทุน สี่พันเจ็ดร้อย นะ ตีไปสักห้าพันแล้วกันอุ้ยซื้ออันนี้เหรอซื้อเท่าไหร่เดียวมาถึงซื้อเลยดีกว่ามะ bet ทิ้งไว้ก่อน อุ้ย เป็นคาปูชิโน่กับ ข้าวหลามตัดแล้วก็ น้ำมะนาวมา คูณหก มาถึงก็ห้าพันเลย มาถึงก็ห้าพันเลยคุณผู้ชม bet เจ็ดสิบดีกว่าแบบนี้ เพราะมันน่าจะซื้อ scatter ได้อยู่ นั่นแหละไปเลยปึ๊บ กำลังได้แบบนี้สามตัว สิบหมุน ปั๊บ เอ้ย อะไรอ่ะ อุ้ยโผม่วงมา ข้าวหลามตัดกับแซนด์วิชร้อยสิบสองร้อยสี่สิบเจ็ดแฮมเบอร์เกอร์ปึ๊บแล้วมาตัวคูณแค่สองโอ้โหสลัดผักกับหัวใจท่านผู้ชม สเต็กเนื้อ เอ ห้า มาสามร้อยห้าสิบเอาว่ะรวบรวมรวบรวมแต่คูณแค่สองว่ะ พันสี่โอ้ยขาดทุนอยู่เยอะตัวคูณมาน้อยจัด ตัวคูณมันมาน้อยจัดแล้ว scatter หรือเปล่าฟรีในฟรีไปเลยปึ๊บ บวกห้าหมุนไปก่อน เออข้าวหลามตัดกับโพม่วงแล้วคูณสองมา ตัวเดียวเอง เป็นคูณสี่ไปแล้ว เป็นคูณสี่ไปแล้วแล้วคูณสี่มาท่านผู้ชมปุ๊บเป็นคูณแปด ปั๊บ บวกน้อยไปหน่อย คูณห้าอืม ดอกจิกน้ำเงินแล้วมาอะไรมีอะไรอีกไหมมีข้าวหลามตัด ปึ๊บแซนด์วิชโอ้โหไม่ได้ แต่ได้คูณสิบแล้วท่านผู้ชมนะอีกห้าหมุน แล้วตัวคูณสองมา คูณสิบสอง เหมือนจะได้เยอะนะแต่ไม่ได้เยอะเลย จบแล้วแบบนี้ สองหมุนสุดท้ายแล้วหมุนสุดท้ายผู้ชมปึ๊บเรียบร้อยไหมข้าวหลามตัดมา มีอะไรมาช่วยชีวิตอุ้ยโปม่วง คูณสิบสองมีอะไรอีกไหมไม่มีว่ะ บูดเลยผู้ชมดินเนอร์มื้อนี้ รีบร้อนซื้อ scatter ไปหน่อย แม่งเอ้ย คาปูชิโน่ น้ำมะนาว คูณสอง bet ร้อยไปเลย เปิดเทอร์โบแม่งปึ๊บหัวร้อนอืม น้ำมะนาวร้อยหนึ่ง ไม่มีตัวคูณมีคูณห้ามาว่ะ อุ้ยห้าร้อย ปั๊บ ปั๊บน้ำมะนาวร้อยหนึ่งคูณสอง เก็บไปก่อนเอาทุนห้าพันคืนมาก่อน อุ้ยสองร้อยหกสิบตัวคูณมาสองน้ำมะนาวอีกหนึ่ง ปั๊บมีอย่างเงี้ยมีแฮมเบอร์เกอร์มาห้าร้อยเอาว่ะ คูณสองได้มาพันหนึ่ง เอาเว้ยจะเท่าทุนเหมือนเมื่อกี้แล้วปั๊บยังไง scatter สองตัว น้ำมะนาว อู้อืมน้ำมะนาวอีกแล้วเหรอ หัวใจ น้ำมะนาวต่อเนื่องแล้วไม่มีตัวคูณมาเลยโอ้แซนด์วิชขอตัวคูณหน่อยอืมโคม่วงมาตัวคูณอยู่ไหน โอ้โหไม่มีตัวคูณ แฮมเบอร์เกอร์ เฮ้ย scatter สองตัวท่านผู้ชมอีกหนึ่ง มาเลยไหม bet ร้อยด้วยปั๊บฟืบไม่มาว่ะ อืม คูณสอง มะนาว ฟืบสองเจ็ดสิบ หัวใจแล้ว วนเวียนอยู่ที่สี่พันนี่แหละอืม เบอร์เกอร์ สี่ร้อย scatter หนึ่งตัว เฮ้ย คาปูชิโน่ แซนด์วิช เบอร์เกอร์ไหม เฮ้ยทำไมมันยากเย็นแบบนี้ scatter ไปไหนหมด คูณสอง ดอก เอ้ยข้าวหลามตัดแล้วมาอีกคูณสอง อุ้ยเป็นคูณหกว่ะป้าบหกร้อยกลับมาสี่มันสองเท่าเดิมท่านผู้ชมอะไรวะเนี่ย คูณสี่มา คูณสี่มาปึ๊บปึ๊บขอ scatter หน่อยเด้อ ไม่อยากซื้อเลย ดอกจิก เออเบอร์เกอร์ สลัด สี่เป็นสองเท่าเดิมไอเวนเลยเอ้ย scatter เข้าที อย่างเหนื่อย bet ร้อยด้วยท่านผู้ชม scatter มาแล้วบวกห้าหมุนเลยมาถึง ฟืบฟืบแต่ไม่มีอะไรเลย บวกเพื่ออะไร หัวใจแล้ว คูณสามไปก่อน เก็บคูณสามไปก่อน หัวใจ เป็นคูณหกป้าไปหกสิบ เฮ้ย ไม่ได้แต่ตัวถูกๆมะนาวสวยงามหกร้อยไปช็อตนี้เอ้ยคูณสามนี่หว่าเก้าร้อยว่ะ ป้าบ อีกแปดหมุนคูณเก้าแล้วอุ้ยตรงคูณสี่ แล้วมาอีกห้าหมุนผู้ชมอุ้ยยาวๆแบบนี้ เอาว่ะคูณสามบวกคูณสามเป็นคูณสิบสองแล้ว ร้อยยี่สิบเพื่ออะไร อุ้ยหัวใจคาปูชิโน่ข้าวหลามตัดสามอย่างรวมกันแล้วโพม่วงมาป๊าบหัวใจไหมเป็นดอกจิก สลัด เออร้อยห้าสิบปึ๊บ อุ้ยหัวใจมา คูณสิบห้าไปดิปาล์มเข้าเต็มหน้าไป สี่พันห้าช็อตนี้เฮ้ย ภาพรวมตอนนี้บวกจะห้าพันแล้วผู้ชม นี่ คูณมาอีกสองอุ้ยสเต็กได้สเต็กมา คูณสิบเจ็ดสองร้อยสิบคูณสิบเจ็ดปาล์มเข้าไป สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ ปื๊บปื๊บเอาวะภาพรวมบวกหนึ่งหมื่นไปแล้ว อีกเจ็ดหมุน เอ้ย เอาวะได้บวกคูณสามอีกนะเป็นคูณยี่สิบ มีอะไรแพงๆมาไหมมีน้ำมะนาว ต่อด้วยโพม่วงแล้วแซนด์วิชป่ะ โอ้ยได้คาปูชิโน่ร้อยหนึ่งแซนด์วิชมาทีโอ้ยบวกเบอร์เกอร์อีกสองร้อยนี่ไงแซนด์วิชมาอีกร้อยห้าสิบ ช็อตนี้คูณยี่สิบเป็นชั่วโมงห้าร้อยแปดสิบโอ้ยพูดมั่วซั่วแล้วเท่าไหร่หนึ่งหมื่น ภาพรวมบวกสองหมื่นสองพันแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยสองหมื่นหนึ่งพันดิ อีกสองหมุน หมุนสุดท้ายปั๊บ ยังได้อยู่ มีอะไรไหมครับปูชิโน่ป่ะคูณยี่สิบด้วย เอ้ยคูณยี่สิบสี่นี่เออปั๊บ สองพันแปด สองหมื่นสี่เลยท่านผู้ชมช็อตนี้ เออไม่ต้องไปซื้อนะ วันนี้มาทุนเท่าไหร่วะลืมทุนห้าพันท่านผู้ชมนะได้กลับมา สองหมื่นสามพันเออใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยผมไปแล้ว